สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ลุงโอไปเก็บดอกบัวมาครับพี่น้อง มื้ออื่นวันพระเนาะอืม เก็บบางค่ำๆไต่ไฟเก็บเอา <laughs> มันมืดแล้วเหตุงาน ตัวสีเลือกอะ ค่ำนะครับมาหอดก็มากวาดเข่า นะครับ แล้วก็ค่ำๆก็ไปไต่ไฟเก็บดอกบัวนะครับ พี่น้องนี่ครับ บัวฉัตรสีชมพูเนาะสวยงามบ่ครับพี่น้องนี่ครับ เก็บมาแล้วผมกันมา แต่งครับพี่น้องลอกใบออกเนาะ ลอกใบออกแล้วนะครับผมมาเอาใบ นะครับ ใบเตยนะครับ ใบ เอ่อ นี่ครับ เตยไล้นะครับ พี่น้อง มาประดับ มัดใส่กันนะครับ พี่น้อง อันนี้เฉพาะไปถวายวัดนะครับมื้ออื่นกะว่าสิไป ถวายทั้งสามวัดนะครับ พี่น้องอืมมีอยู่สามวัดใกล้กันนะครับสีชมพูของเขามีอยู่สามวัดก็สิ อ่าเอาไป อ่าใส่บาตรเพื่อนมื้ออื่นเช้านะครับ ก็จะไปถวายทั้งสามวัดนะครับ พี่น้องครับ เอาอนุโมทนาสาธุน้ำกันครับ พี่น้อง นี่ครับ ดอกบัวสวยๆเลยครับ อืม ใครมีการมีงานอยากได้ดอกบัวก็มาเอาเด้อครับ พี่น้องเด้อครับติดต่อเข้ามานะครับ พี่น้อง ครับก็มีพอสมควรครับ ก็บ่หลายปานใดก็ถือว่าพอนี่ละครั้งหนึ่งก็เก็บได้ประมาณนี้ครับ เก็บแต่ละครั้งแต่ละวันพระวันโกนนี่ผมก็สิเก็บไว้นะครับได้ประมาณนี้นะครับสองคุ ทั้งนั้นก็ไป หาวัดถวายวัดนะครับ พี่น้องเอา อนุโมทนาสาธุน้ำกันครับ สาธุ